7 ตัว เฮ้ยทำไมมันดกแบบนี้อะ
เขาเรียกเลี้ยงดี
ดกมากเขาสร้างบ้านให้กับนกฟอพัสอยู่เลยนะครับผมไม่ใช่บ้านธรรมดานะเพื่อนๆบ้านติดแอร์ด้วยนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง อาสี่ Family นะครับผมวันนี้เนี่ยก็อาสี่ก็จะมาพาเพื่อนๆไปเที่ยวฟาร์มฟอพัส <laughs> จะเรียกว่าฟาร์มหรือว่าจะเรียกว่าบ้านที่เขาเลี้ยงฟอพัสไว้อะนะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะครับที่พี่เขาได้เปิดบ้านให้อาสี่เข้าไปถ่ายทำเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเราจะไม่รีรอเราจะเข้าไปในบ้านเลยนะครับตอนนี้ผมก็อยู่บ้านของพี่เขาแล้วนะครับผมพี่เขาก็อยู่ข้างในนะโอเคนี่เลยตามมาตามมาเพื่อนตามมาพี่เขาก็อยู่ข้างในนะครับผม สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ
พี่คนนี้ก็คือพี่เจ้าของบ้านหลังนี้นะครับซึ่งพี่เขาเลี้ยงนกฟอพัสไว้หลายตัวมากพี่
นคร
นักก้อน
ครับ
พี่นักก้อนนะครับผมพี่เขาเลี้ยงนกฟอพัสไว้หลายตัวมากพี่เลี้ยงนกฟอพัสไว้กี่ตัวครับ
ก็มีอยู่14คู่ครับ
อ๋อ
มี14คู่
14 คู่โอ้โหก็14 คู่เนี่ยก็ถือว่าเยอะมากเลยสำหรับผมนะก็ปกติอะอยู่ที่บ้านก็เลี้ยงไว้แค่ 2-3 คู่ครับผมมาเจอ14 คู่ก็ถือว่าเยอะเนาะโอ้ยโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูฟอพัสของพี่ผมขอเรียกว่าฟาร์มได้ไหมหรือว่าบ้านที่เลี้ยงนกเยอะ
เป็นบ้านแล้วกันนะ
เป็นบ้านแล้วกันเนาะก็ถือว่าเป็นบ้านที่เลี้ยงนกเยอะไปหน่อยนะครับ14 คู่แล้วก็พี่เขาพ่อพันธุ์ขายนกพ่อพันธุ์ด้วยนะครับผมโอเคเมื่อกี้ผมเดินเข้ามาเห็นแวบๆละข้างในก็จะเป็นก็ถือว่าเขาสร้างบ้านให้กับนกฟอพัสอยู่เลยนะครับผมไม่ใช่บ้านธรรมดานะเพื่อนๆบ้านติดแอร์ด้วยนะโอ้โหโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลยนะครับก็เราจะพยายามทำเสียงเบาที่สุดเนาะเพราะว่าเราจะไม่รบกวนพ่อแม่นกเนาะเพราะว่าบางตัวเนี่ยเขาก็กำลังกกไข่อยู่แล้วก็ป้อนลูกป้อนอยู่เนาะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลย ก็เราจะต้องเงียบๆนะครับเพราะว่า นกฟอพัสเนี่ยเป็นนกที่ค่อนข้างที่จะขี้ตกใจเนาะแล้วก็แบบถึงแม้ว่าเขาจะดุแต่เขาก็ตกใจแหละแต่ว่า เราจะเบาๆนะครับเพราะว่าบางตัวเนี่ยเขาจะแบบกกไข่อยู่นะครับผมก็ เอ้ยพี่เขาเปิดไฟแล้วนะครับผมนี่เลยส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ธัญพืชที่เป็นอาหารนกฟอพัสเนาะ โอเคนี่โอ้ ไอ้นี่คืออะไรครับพี่
เป็นตัวเพิ่มความชื้นในอากาศครับบางวันที่มันค่อนข้างที่จะร้อนแล้วก็อากาศแห้งจะช่วยลดอุณหภูมิแล้วนะฮะมันก็จะเพิ่มความชื้นด้วย
อ๋อคล้ายๆกับกาต้มน้ำเนาะพี่เนาะ
มันใช้ระบบสั่นไม่ได้ใช้ความร้อน
อ๋อแบบนี้ต้องใส่น้ำเข้าไปไหมพี่ใส่น้ำเข้าไปเหรอ
ใส่น้ำครับ
โอ้แบบนี้ใส่น้ำเข้าไปแล้วก็น้ำก็จะพ่นออกมา
ครับ
เป็นตัวเพิ่มความชื้นแหม อยากได้บ้างอ่ะซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยพี่
ไม่แพง
ไม่แพง ก็คือพี่เขาเนี่ยก็เลี้ยงแบบระบบปิดเนาะพี่เนาะเขาปิดกระจกหมดเลยนะครับ แล้วก็ข้างบนก็จะมีห้องแอร์แล้วก็
มันจะเป็นตัวดูดออก
ตัวดูด
มันก็จะเปิดสลับกัน
ตัวดูดอันนี้ โอเคตัวนี้เป็นตัวดูดพี่ครับลงทุนกับห้องนี้ไปเท่าไหร่เนี่ย
ตัวห้องประมาณแสนกว่าบาทเพราะว่าทำเอง
ฮะ
<laughs> อยากให้เขาอยู่สบายมียุงมีอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็การ
ลกเนาะ
control อุณหภูมิหรืออะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะ control ได้ง่ายกว่า
เราสามารถที่จะควบคุมอากาศได้เนาะพี่เนาะ
ใช่
ข้างนอกร้อนแต่ข้างในก็สามารถควบคุมให้มันเย็นได้
ก็ยังเย็น หรือข้างนอกเย็นข้างในก็ยังอุ่นเพราะว่าเรามีฮีเตอร์
มีอะไรนะพี่
กลางคืนจะเปิดฮีเตอร์นะฮะ
มิเตอร์ตัวนี้มันคืออะไรครับพี่
เป็นฮีเตอร์ระบบเป็นระบบ ใช้ขดลวดนะฮะแล้วก็เป่าด้วยพัดลม
อ๋อ อ๋อมันจะทำให้ร้อนอุ่นเนาะ
คือมัน จะดีกว่าใช้หลอดเพราะว่ามันจะทำให้มีอากาศหมุนเวียนด้วย
อ๋อ
อย่างห้องขนาดนี้ฮะประมาณ4คูณ5คูณ6เมตรเนี่ยสามารถใช้ตัวเดียว
คือ
control ตอนกลางคืนได้เลยช่วงที่อากาศไม่ถึงกับดิ่งลงไปมากนะฮะ
อ๋อ อ๋อตัวนี้คือตัวที่
ห้องปรับ
ถ้าข้างนอกมันหนาว
ครับ
ข้างในก็สามารถที่จะทำให้มันอุ่นได้ก็ถือว่าเป็นห้องที่แบบควบคุมสภาพอากาศได้ดีเนาะเราสามารถที่จะเลือกได้ว่ามันจะหนาวหรือมันจะร้อนตัวนี้ซื้อเท่าไหร่เนี่ยพี่
ตัวนี้ตกอยู่200-300เองฮะ
200-300
ครับ
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูนกบ้างนะครับก็ตู้นี้ยังไม่มีนะ
ตัวนี้เป็นพาสเทลมีฮะอยู่ในรัง
อ๋อกำลังกกไข่อยู่เหรอ
8ฟองฟักแล้ว6ข้างล่างจะเป็น blue turquoise split pastel
ด้านล่างก็จะเป็น Blue Turquoise Split Pastel
ครับอันนั้นยังไม่ฟักเลย
ตัวแม่อยู่
ในรัง
ในนี้เนาะอยู่ในรัง
ครับ
โอ้โห แล้วก็ข้างล่างตัวอะไรครับพี่
เมื่อตัวนี้เป็นนก <laughs> พรุ่งนี้ก็เป็นนกเศษนะฮะก็เลยเอามาเข้าคู่กันไว้ก่อน
<laughs> นกล่องหน ตัวนี้เป็นสีอะไรนะพี่
pastel
Pastel Green
yellow โทษ
อ๋อ Pastel Yellow เนาะ
ครับ
ตัวนี้สองตัวนี้ก็เป็น Pastel Yellow กับ Follow Green
ที่ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บตัวนี้เป็น pied pastel blue กับ pastel blue
Pied Pastel Blue กับ Pastel Blue
ฮะ
เรามาดูฝั่งนี้บ้าง
ตัวนี้เป็น lovebird
ฝั่งนี้ก็จะเป็นระเบิด
<laughs> lovebird อันนี้ก็มีลงรัง ทิ้งพวกนี้ทิ้งให้มันลงรังมาคู่หนึ่งลองดู
อ๋อตัวนี้ก็จะเป็นเขียวหัวดำใช่ไหมครับพี่เขียวหัวดำเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะเปิดลูกให้เพื่อนๆดูนะครับว่าลูกมันจะเป็นยังไงนะ
เขียวหัวดำ
เดี๋ยวพี่เปิดดูเลยนะครับเพราะว่า คือก่อนจะเปิดต้องเคาะก่อนเนาะเผื่อพ่อแม่เขาอยู่เนาะ หุยนี่คือลูกป้อนฟอพัดนะครับเพื่อนๆโอ้โห โอ้โหมีกี่ตัวเนี่ยพี่
อันนี้ยังไม่ได้ล้วงเลย 7 ตัว
1 2 3 4 5 6 7ตัว
อันนี้
เฮ้ยทำไมมันดกแบบนี้อะ
เขาเลี้ยงดี
ดกมากคือฟอพัสที่บ้านผมเนี่ยมากสุดนะ3ตัว มากสุดอะ3ตัว แต่คือบ้านพี่เขานี่คือ โอ้โห7ตัว7ตัวโอ้ยเดี๋ยวผมจะให้ดูเลยว่าพี่เขาจะกินอะไรเนี่ยนี่ก็จะมีขนมปังโฮมวีตแล้วก็ ข้าวโพดแล้วก็ เม็ดสี เม็ดสีนี่คืออะไรนะพี่
มันจะมีพวกอาหารไข่แล้วก็นูชี่
นูที อาหารไข่
B18 B14
อ๋อพี่ใช้เม็ดสีของนูทีใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ ธัญพืชรวม13อย่างเนาะพี่เนาะ
ครับ
หลายอย่างเลยแล้วก็มีกระดองปลาหมึกแล้วก็นู่นตรงนู้นก็จะเป็นเม็ดผงชมพูกับเขาเรียกว่าอะไรนะพี่กลิก
กริดช่วยย่อย
ช่วยย่อย
ครับ
อ๋อแล้วก็ นี่มีแค่นี้นะโอ้โห นี่คือสุดลับของบ้านพี่เขานะคือคลอดมา7ตัวรอด7ตัวโอ้โห สุดยอด <laughs> อย่างน้อยๆเนี่ยพ่อแม่เขาฟักออกมารอดกี่ตัวพี่อย่างน้อยๆเลย
ถ้าเป็นพ่อแม่ที่ค่อนข้างมีประสบการณ์แล้วเนี่ยอย่างน้อยๆก็มีประมาณ4ตัว
4ตัว 4
ครับจากไข่ประมาณ6ขั้นต่ำเนี่ยมี4
โอ้โหขั้นต่ำก็4ตัวแล้ว
ถ้าโอเคเลยมันก็จะมาหมด
ผมสงสัยว่าไอตัวเจอบอร์ดเนี่ยเอาไว้ทำอะไรพี่
ตัวนี้เอาไว้คั่นเพื่อให้นกเขาไม่มีปฏิสัมพันธ์กับกรงข้างๆนกบางทีมันอยู่ข้างกันมากแล้วเขาอิจฉากันบ้างเขม่นกันบ้างทำให้เขาไม่มีสมาธิในการที่จะผสมพันธุ์
อ๋อ
ก็เลยจะ
อยากมีห้องแบบนี้ไว้ที่บ้านสักหลังอ่ะ <laughs> โอเคก็ต่อจากนี้เนี่ยเราจะให้พี่นักก้อนทำการเป่าอาหารให้เราดูนะคือไอตัวเนี้ยมันคืออะไรนะพี่ตัวนี้คือเครื่องเป่า
เป็นเครื่องแยกเป่าเศษอาหาร
เศษอาหารนะครับผม
แยกเศษแยกของดีฮะ
ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเป่าเศษอาหารนะก็ปกติของพี่เขาเนี่ยก็คือเขาจะให้อาหารแบบนี้เนาะ
ครับ
ให้เยอะเลยเนาะ
เป็นกล่อง้
โอ ยเป็นกล่องเลย ก็วิธีเป่าก็คือเปิดฝามาแล้วก็เปิดเครื่อง
แล้วก็จะมีตั้งความแรง
ตั้งความแรง
ตัวนี้ตั้งความแรง
อ๋ออันนี้คือตั้งความแรงเหรอพี่
ครับ
อ๋อต่อไปก็เราก็จะใส่อาหารเข้าไปนะ ใส่อาหารเข้าไป แล้วก็ มันจะเป่าให้เรา
ฝั่งนี้จะเป็นของดี
อ๋อไอตัวที่มันร่วงไปฝั่งนี้คือยังเป็นของดีอยู่เนาะ
ครับของดีแต่ถ้าเป็นเศษอาหารจะไปทางนี้ฝั่ง
อ๋อถ้ามีเศษมันก็จะร่วงมาตรงนี้
ครับ
โอเค เป่าได้แค่นี้เหรอครับพี่
ครับ
โอ้โห แค่นี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็
ก็คือยิงเสร็จและนี่คือบู
เบิร์ดบูท
ทขึ้นมาพวกเศษที่มันยังกองอยู่ให้
อ๋อ นี่คือเศษที่นกกินแล้ว แล้วก็ส่วนตรงนี้คือเศษที่
อันนี้ก็คือที่ผ่านการเป่าเรียบร้อย
ยังผ่านกันเป่าแบบอุ้ยคือแบบนี้คือแบบเราประหยัดอาหารได้ เยอะพอสมควรเลยนะครับผม
เยอะมากเยอะมาก
ประหยัดได้เยอะเลยโอ้โหก็ รู้สึกว่านกจะกินไปได้แค่นิดเดียวเนาะพี่เนาะไม่ได้กิน
<laughs> มันจะแทะเฉพาะเม็ดทานตะวัน
อ๋อและนี่ก็คือของเหลือนะครับผมไม่ใช่ของที่เป็นเศษๆที่ เป่าแล้วเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะก็พี่ครับตรงนี้นี่เอาไปทิ้งเลยหรือว่าไปไหนครับ
ส่วนใหญ่จะมาโปรยรอไว้โปรยตอนเช้าฮะ ให้นกข้างนอก
อ๋อ อ๋อเอาไปให้นกข้างนอกกิน
นกเขานกอะไรพวกนี้ฮะแถวนี้
นี่เป่าอีกรอบนึงนะครับผม
อันนี้อีกกรงหนึ่ง
อีกกรงนึงเนาะปกตินี่พี่เป่าทุกวันไหมครับหรือว่ากี่วันเป่า
ถ้าขยันขยันก็ทุกวันจะดีเพราะมันไม่ได้ใช้เวลามากอะฮะ
อ๋อ อ๋อแค่เทเทจับเทจับเทเนาะพี่เนาะ
10 กว่ากรงก็ไม่ถึง10 นาทีก็จบ
อ๋อแป๊บเดียว ก็ไหลมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมแล้วก็ เทใส่โอ้โห
ครับ
มันอะไรมันช่างสะดวกสบายขนาดนี้เนี่ย
อันนี้เลี้ยงลูกอยู่เราก็ต้องเอาใจเขา
อ๋อเราต้องเติมเม็ดทานตะวันเข้าไป พี่ครับไอตัวนี้เนี่ยคือซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
เครื่องตัวนี้ผมสั่งมา2,000 กว่ามันเป็นไซส์ใหญ่
สั่ง อ๋อ
ครับ
สั่งที่ไหนมาครับพี่
จะเป็นใน Facebook นะฮะ
Facebook เนาะ
ครับหรือที่จตุจักรก็มีขายฮะ
มีขาย อ๋อใครอยากได้ก็ไปหาเอาเองนะครับผม <laughs> นี่ก็จะเป็นเศษๆนะครับผมที่เราจะเอาให้นกเขากินกัน นี่คือเศษๆเนาะพี่เนาะ คือแบบ
จะสังเกตดูมันจะค่อนข้าง เบาละ
อ๋อ นี่คือเศษๆที่นกกินแล้วนะครับผมมันเบาๆแล้วนะครับมันก็ เอาให้นกเขากินเนาะมันก็ยังมีอยู่แต่ว่า
ก็มีตัวเนื้ออาหารอยู่ฮะ
ใช
ที่มันยังเบาๆมันกระเด็นออกมา
่ อ๋อแต่ส่วนมากก็จะเป็นแค่เปลือกเนาะ เปลือกไม่ทันตะวัน โอเค โอ้โหสุดยอดเลยนะเนี่ยซื้อมาประมาณ 2,000 กว่าบาทนะพี่
2,000 กว่า
2,000 กว่าก็ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับผมทุ่นแรงไปเยอะมากเลยนะครับอยากมีไว้ที่บ้านสักตัวจังเลยอะ
ตัวใหญ่
<laughs> โอเคนะครับก็สุดท้ายนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณพี่นักก้อนด้วยนะครับผม
ครับผม
และก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็ฝากไปกดไลค์เพจ อาสี่ Family นะครับผมแล้วก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบา
ครับสวัสดีครับ
ย